มีใครเคยได้ยินโรงงานเกรียงไกรผลไม้ไหมครับ แวบแรกที่ต้นได้ยินนะครับ ก็คิดว่าที่นี่จะเต็มไปด้วยเครื่องจักรหรือว่าอุตสาหกรรมเยอะๆ แต่พอเราเข้ามานะครับ เหมือนกับเรามาเที่ยวคาเฟ่เลยครับคุณผู้ชม เริ่มตั้งแต่หน้าประตูจนข้างในนะครับ เขาเนี่ยตกแต่งได้สวยสะอาดมากๆครับ ยิ่งเขาใช้เป็นไหดองผลไม้แบบนี้นะครับ มาตกแต่งในร้านด้วย ยิ่งเพิ่มความมีเสน่ห์และเป็นเอกลักษณ์ขึ้นไปอีกครับ มาครับคุณผู้ชม เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าที่นี่นะครับมีอะไรพิเศษบ้าง จุดเด่นของที่นี่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดองวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็เรื่องผลไม้อบแห้งนะครับ จะไม่เหมือนที่ไหน สินค้าบางอย่างนะครับ เราก็จะเจอเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่สามารถหาที่อื่นได้แล้ว อย่างเช่นสินค้านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณพี่เขาอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับ มีทั้งลำไยแล้วก็กระเทียมโทน
จ้ะ เอาน้ำลำไย ต้มน้ำลำไยทำ
อ๋อ
กระเทียมโทน เอาน้ำที่ลำไยที่เราต้มนี่แหละ
ครับ
เอามาใส่กระเทียมโทน
อ๋อ
ให้มันเป็นกระเทียมโทนน้ำลำไย
ครับ
แล้วก็ที่อื่นไม่มีขาย มีที่เราที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวโอเค
จ้ะ ถ้าคนไม่ชอบหวานนะ น้ำลำไยมันจะอร่อย
ไม่หวาน ไม่หวาน
ไม่หวาน ถ้าเป็นพวกน้ำผึ้งมันจะหวาน
ครับ ที่นี่นะครับไม่ใช่แค่แสดงสินค้าผลไม้อบแห้งเท่านั้น โรงงานแห่งนี้เขาตั้งใจเป็นศูนย์ของฝากเชียงใหม่เลยนะครับ ถ้าเราเดินดูรอบๆนะครับ เราก็จะเจอกับสินค้าหลากหลายพันชิ้นเลย มีทั้งของกินของใช้ แล้วก็รวมไปถึงเสื้อผ้าแฟชั่นอีกด้วยนะครับ แล้วแต่ละสินค้านะครับใช้เกรดวัตถุดิบมีคุณภาพมากๆครับ แต่ว่าราคานะครับก็ไม่ได้สูงตาม จริง ๆ ที่นี่นะครับไม่ใช่มีแค่สินค้าของฝากเท่านั้น โรงงานแห่งนี้ยังมีลานกิจกรรมที่มีทั้งดนตรีสดนะครับ แล้วก็ทุกๆวันเสาร์ตอนเช้าเนี่ยเขาจะมีการเต้นแอโรบิกออกกำลังกายกันที่นี่ด้วย เรียกว่าที่นี่นะครับไม่ใช่เป็นเพียงแค่จุดซื้อของฝากเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นให้ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นชมภาพวาดศิลปะ ฟังดนตรีสด เต้นแอโรบิกในเช้าวันเสาร์ ทุกๆอย่างนะครับมีที่เกรียงไกรผลไม้ ถ้าใครอยากจะมาซื้อของฝากแปลกๆ มีคุณภาพหายาก คุณผู้ชมเพียงแค่มาที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โรงงานเกรียงไกรจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊ม ปตท. แม่ริมนี่เองครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือถ้าใครที่ไม่สะดวกมานะครับ ก็สามารถที่จะสั่งทางออนไลน์ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ ต้นก็มาชี้พิกัดจุดซื้อของฝากมุมถ่ายรูปสวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เขาจะมีสโลแกนเนาะ ที่นี่สโลแกนว่า
เยียะด้วยใจ๋
เยียะด้วยใจ๋ เยียะด้วยใจ๋เนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือทำด้วยใจเนาะ โอเค ทุกอย่างเยียะด้วยใจ๋
ของโซดา ที่ร้านพวก 524
เพราะว่าในเพจ